นั่นน่ะได้เทียนประธานนะเทียนประธานจุด
ครับผมจดไว้เลยครับ
แขนกันนั่นแขนนั่น
ครับผม
เถิงแขนมึงเถิง
ทำพิธีเหิงเติบอยู่
มันบ่ฮ้อนบ่ ไอ้อันนี้ขวด
ขวดก็ใช่ จุดไว้เลยครับ นั่นนั่นนั่นไฟชนวนนั่นนั่นไฟชนวน ไฟชนวน นี่
เอายกเทียนนั่นมาเออยกมาจุดเออยกมายกมา
ไว้ให้จุด
เออ
ไอ้เนาะ
ยังครับยังจุดยังจุดมาทันแล้วครับ
มันจุดคนละบ่
เขามาท่านได้ผ้าว่าซ้ำได้เชิญไว้เลย
ท่านหูหวา
จุดแล้วก็นั่งท้ายเพื่อนผ้าว่าก่อน
ครับผมบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ให้เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนที่ได้ พุ่นพุ่นพุ่นหรืออยู่เทียนนี่ พุ่นทั้งทั้งทั้ง
ในขวดคือแรก เอาขึ้น
จุดไปนั่นแหละเพิ่นว่าก็ค่อยเว้าที่หลังเอ้า
เออ
เออจุดก่อนที่ค่อยเว้ามันถูกแล้ว
จุดกันที่ไงวะกระจุดไม่จุดทาจุดทา
เสียงดังเลยดิ
เอาตั้ง
นิมนต์เลย
เอ้า
เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับบัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามพุทธบูชา มหาเดชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาโถ อภิปูชยามะ วันทิตวา นะมามิ ภริตวานะเมตตังสเมตตาปทันตาอวิคิตา จิตตังปนัน ตุ สักเขกาเมจารุเปคิริสิกราตาเตกันทริขีวิมานี ยีเประเทตักขามิตาโตนะคะหะนิเคหะวันจุมิเขเตภุมา จะยันตุเทวาชรธารวิสมิยะขคันทปนาคาติคันตาสันติเก
พี่แก้ว เห็นบ่เห็นบ่มันเห็นอยู่บ่
ยังมุนิวระวัจ
เห็นบ่ อันนั้นนั่งหลังมันบ่ค่อยเห็นอ่ะมันบ่เห็น
นัง สาธโวม
เห็นจานบ่
ิ
เห็นจานบ่จาน
สุนันตุ
ถูกน้อยมาก อันทูบอยู่ในสารวัตรเอาไปใส่รวมรวมนะ
ข้าแด่ทวยเทพทั้งหลายเราทวยเทพทั้งหลายที
หมวย มึงหาสารวัตรขโมย
เฮ็ดหยัง
่อยู
ทูบ่สัน
บนสวงสวรรค์เราเทพ
เออจะไปหาเห็นดอก
รวม
เทวดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่าไม้ ตามเมียงห้วยหนองคลองบึงอยู่ตามทุ่งอยู่ตามทา ตามให้ตามนาตามเมืองตามศาล บ้านอยู่หมู่2หมู่8แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี เป็นเขา ปู่ตาเจ้าที่ภูมิข้าทั้งหลายได้มาทำพิธีถวายเครื่องบูชาประจำปี พุทธศักราช 2566 ฉะนั้นพุ่งข้าจึงได้บอกเอาเล่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ ได้ร่วมอนุโมทนา ด้วยการพร้อมเพียงกันในวันนี้ โอม สกยันตาทิวายันติ พุทธอุชคะเรชาตังสหัสสนิโตเทวินโตวิทาตักขุง พยิ โคนบน้อมทูลเชิญ อันท้าวสกะเทวราเจ้าประทับทางด้านคดสารสามเสียน เสด็จมายังสถานที่พิธีการที่พวกข้าพเจ้ากำลังจะเส้นไหวปู่ตาประจำปีในขณะนี้ เสด็จมา ด้วยสายพยานของพ่อพญายมพญายักษ์สีพญายักษาท่านท้าวิรันธนาสูตรมนทยะพระพิเทพพระพิรามนากุเวภุมกันแม่อากาศตาไร เสด็จมาอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนด้วยการสวดมนต์วนสายสิญจน์ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขให้กับลูกหลานบ้านอยู่ทั้งหมู่2หมู่8ปุริมันจะทิสังราชา วิรูปักปัตสาสติกลุ่มพันธานัง อาธิปติมหา ราชายะสันติโสปุณตปิตัสสะ พะหะโวอินทมานา มหัตภาราชเด็จมา ท่านท้าวทัตรัตน์มหาราชเสด็จมายังสถานที่พิธีการ มงคลรับเครื่องบูชาสังเวยเสด็จมา ท่านท้าวเวรุณปักประทับทางด้านทิศตะวันตกท่านท้าววิรุณปักโข ประทับทางด้านทิศทักษิณท่านท้าวเวสสุวรรณโน โกรุราราอาจเจ้า เสด็จมา รับเครื่องสังเวยพิธีกรรมในวันนี้ เสด็จมา อำนวยอวยไทย เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างให้กับทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข ขออัญเชิญ โอโอ โอโอพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักบ้านพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระชัยมงคล พร้อมกับปู่ตาที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าทุกท่านทุกคนในขณะนี้ พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้น้อมกล่าวถึงแล้วนั้นทุกประเทศเขตแว่นแคว้นแสนกุฏจักรวาลทวีปน้อยทวีปใหญ่ไตโลกธาตุ
ไม่ยิ้ม
เสด็จมารับเครื่องสังเวย พิธีกรรมที่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายพร้อม ยกยอมา ถวายแด่ปู่ตาในวันนี้มีโภชนี ยาหาดดอกไม้ธูปเทียนอันปราณีตเมื่อรับแล้ว เมื่อรับแล้วขอได้โปรดช่วยกำจัดปัดเป่าอุปัทวันตรายอย่ามาแผ่วพานในบ้านของพวกข้าพเจ้า ในเขตบ้านด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวาภินิหารจงอภิบาลรักษา
อำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ มันคงแข็งแรงตลอดทั้งสุขภาพร่างกายเจริญด้วย อายุวนะสุขะพละพลังพร้อมด้วย ลาภยศ เงินทองสรรเสริญบริวารเจริญด้วย เกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณ สมบูรณ์พูนผล กับทุกท่านทุกคนตลอดกาลนาน เธอ
เส้นเวียนน้ำเด้อบัดนี้เด้อบอกชื่อเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ บอกชื่อเจ้าของ บั้งไฟเสร็จหรือยังครับนี่เสร็จไหม เสร็จไหมเนาะ เดินมาใกล้ๆผมหน่อยเดินมาใกล้ๆผมหน่อยส่งสัญญาณหน่อย ตามสบายที่ตามสบาย บอกตา นะครับ เอาตั้งนะโมสามจบบัดนี้กล่าวคำบูชาถวายแด่เราเทพพรหมเทวดาทั้งเบิดสุขุสุขคนเลยบัดนี้ เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอวตาร นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
ภูมิเทวาลัง
ทีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
จะบุพัง
จะบุพัง
สักการะวันทานัง
สักการะบัญชานัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
อุทกังวะรัง
อุทกังวะรัง
อาคันชันตุ
อาคันขันตุ
ปริพุนชันตุ
ปริพุนขันตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สันติเทวา
สันติเทวาม
หิทธิกา
หิทธิกา
เตปิ
เตปิ
ตุมเห
ตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเย
อโรคเย
สุเกนะจะ
กีนันจะ
ข้าแด่ทวยเทพทั้งหลาย
ข้าทวยเทพทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอาบอกชื่อเจ้าของบัตร
โอ้ข้าพเจ้านางสาวไฟอม มาดูหมู่สองมาโน่นหมู่หก ในบ้าน
พร้อมครอบครัวได้นำเครื่องบูชา
มา
ถวาย
แเหมา
ด่ปู่ตา ประจำปี
ประจำปี
พศ
2566
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
วงวานของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ให้ได้มีความสุข
ให้ได้มีความสุข
ทุกท่านทุกคน
ทุกท่านทุกคน
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เบิ่งข้างได้
อ้าวเบิ่งข้างเบิ่งขอบเบิ่งข้างเด้อบัดนี้พี่น้องเด้ออ้าวเบิ่งของใครของมันจื้อได้อยู่เนาะ ลายแห้ง <laughs> จื้อไก่เจ้าของเลยวะเนาะ <laughs> ยกมาเบิ่งข้างนอกก็ได้ครับยกมาเบิ่งข้างนอกเลยบัดนี้
ไปพูดข้างก็ได้ เขาไป ข้างก็ได้ นี่มันไป